เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำบากหากทำพลั้งพลาดสักอย่างความผิดที่มี
ถ้าคิดได้อย่างนี้แต่แรกก็สบายไปแล้ว แต่ก็เอาเถอะ คิดได้ตอนนี้ ดีกว่าคิดไม่ได้ซะเลย
ที่ผมยอมคุณเนี่ยไม่ใช่เพราะผมแพ้คุณหรอกนะแต่เป็นเพราะว่าผมทำเพื่อพ่อผมต่างหากล่ะ
จ้า คุณลูกกตัญญู เอาเถอะ จะเพื่ออะไรก็แล้วแต่ ถ้านายทำตามที่ฉันสั่งได้ นายก็จะได้กลับไปเป็นผู้ชายทั้งแท่งอีกครั้ง อย่างที่นายต้องการ
อืม นี่คุณ ปลอมหลักฐานการศึกษาผมเลยเหรอ
ใช่ ฉันให้พิมมาลาเรียนจบจากอเมริกา
เกรตันคอลเลจ นี่มันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยผมไม่เห็นเคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย
ก็เป็น college เล็กๆในอเมริกา ถ้าทางเซนซูย่าเช็คทางเน็ต ก็จะเจอชื่อของนางสาวพิมมาลาเชิงไกรลาศอยู่ในรายชื่อของเด็กนักเรียนที่เรียนจบไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน เอาเถอะนะถ้าหนูน้ำรับสักอย่าง ทางฝ่ายบุคคลเขาไม่เช็คอะไรมากมายหรอก
นี่มันอะไรอีกอะ
เพรียว ลาออกไปทำงานต่างประเทศ ทุกอย่างลงตัว perfect
เฮ้ย คุณนี่มันมิจฉาชีพชัดเลยอะ
เดี๋ยว จะไปไหนจ๊ะ ตามมานี่เลย
โอ้ย
เป็นผู้หญิงมายืนเกาก้นได้ยังไงยะมันน่าเกลียด
เฮ้ย จะทำอะไรน่ะ เฮ้ย เฮ้ย สูตรอามานี่ผม นี่คุณจะบอกนะคุณจะให้ผมใส่นี่ด้วยอะ
ตายแล้ว อย่าบอกนะว่านายไม่ได้ใส่ ฉันจะบ้าตาย
มีอะไรอีกไหมผมจะได้รีบนอนพรุ่งนี้ต้องไปสมัครงานแต่เช้า เฮ้ย
มี ฉันละเบื่อไอ้ท่าทางกระโดกกระเดกของนายเต็มทนละ มันบั่นทอนความสวยสิ้นดี
เฮ้ย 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 เย็นบ้าอะไรเนี่ย
จากนี้ไป เธอจะเป็นสุภาพสตรีสมบูรณ์แบบ ทุกกระเบียดนิ้ว
ฉันสวยใช่ไหมล่ะ
ไอ้สวยประหารนี่หว่า มาทำอะไรที่นี่วะ
วันนี้ออกไปพบลูกค้าก็อย่ามัวแต่คุยเพลินนะคะ คิดถึงพี่ทศบ้างนะ
คิดให้ได้อย่างนี้ทุกวันเถอะค่ะ ไม่ใช่ว่าพอเบื่อดา ก็ทำกับดาเหมือนเป็นของเหลือใช้ ไม่มีค่าอีกคน
น้องดา อย่าเอาพี่ไปเปรียบเทียบคนเลวๆอย่างไอ้เพียวอย่างนั้นสิจ๊ะ เราสองคนเนี่ยฝ่าฟันอะไรด้วยกันมาตั้งหลายอย่าง น้องดายังไม่เชื่อมั่นในความรักของพี่ทศอีกเหรอ
เฮ้ย รอด้วยค่ะ
เชิญครับ
วันก่อนยังจะฆ่าตัวตายเพราะอกหักจากฉันอยู่เลย ไม่ทันไรก็โผล่ไปซบไอ้นี่แล้วเหรอ3 วันนาดีเป็นอื่นแท้ๆ
อันนี้คืองานที่เตรียมมาให้ดูนะคะ ลองดูนะคะว่าชอบหรือเปล่า
จะสวยไปไหนยะ ฉันน่ะยอมคุณน้ำคนเดียวนะ เพราะเธอเป็นหลานเจ้าของ ส่วนหล่อนน่ะอย่าหวังจะได้งานเลย
มองตาเยิ้มเลยนะไอ้พี่ทศ เดี๋ยวปัดเหนียวเลย
เป็นไงบ้างคะ ชอบหรือเปล่าคะ
ดูจากผลงานของคุณพิมมาลาแล้วเนี่ย ดูเรียบๆแต่มีเสน่ห์นะคะ คล้ายๆกับผลงานของพี่
พี่เพรียวใช่ไหมครับ
ผู้จัดการคนก่อนนะคะ
เหรอคะ แหม บังเอิญจังเลยนะคะ
พี่ทศว่าไงคะ
สวยไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ อ๋อ <laughs> ก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเคยทำงานที่อเมริกามาก่อน มีทั้งฝีมือแล้วก็ ประสบการณ์แบบนี้ ทำงานร่วมกับเราได้สบายเลยครับ
แต่นางว่านะคะนั่นแหละค่ะปัญหาใหญ่เลย เคยทำงานอยู่ที่อเมริกามาได้เงินเดือนเยอะแยะ จะมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยระบบเมืองไทยเงินเดือนพอเพียงแบบนี้จะไหวเหรอคะ
พอดีว่า คุณพ่อดิฉันไม่ค่อยสบายค่ะ ดิฉันอยากดูแลท่าน ก็เลยเดินทางกลับมาเมืองไทย จะเจอปัญหาอะไรก็ต้องทนค่ะ
โอ้โห คนกตัญญูรู้คุณแบบนี้ เราต้องสนับสนุนนะครับน้องน้ำ
แต่ว่างานที่เนี่ยมันหนักนะคะ เป็นผู้หญิงอะมันจะทำไหวเหรอ
แล้วเธอเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงหรือไงฮะ
เอาเป็นว่า เราตกลงรับคุณ พร้อมจะทำงานให้เราได้เมื่อไหร่คะ
วันนี้เลยก็ได้ค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกันค่ะ
ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ
มือคุณน้ำนุ่มจัง หอมด้วย
ถ้าพี่พิมพ์ว่างคืนนี้ก็ดีเลยค่ะน้ำจะได้นัดทุกคนมาพร้อมกันเลย
ฝ่ายคุณน้ำนี่ดีจังเลยนะคะมีธรรมเนียมเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่ด้วย เอ๊ะใครเป็นคนคิดค้นขึ้นคะเนี่ย
ผู้จัดการคนก่อนนะคะ น้ำว่าก็ดีนะคะเราจะได้พูดคุยรู้จักกันมากขึ้นก่อนที่จะได้ร่วมงานกันจริงๆ
จริงเลยค่ะคุณน้ำโอ้ยผู้จัดการคนเก่าเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากเลยนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมื้อเย็นเราเจอกันนะคะ
ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
หูยตัวหอมหอม เป็นผู้หญิงมาตั้งหลายวันก็เพิ่งจะเห็นข้อดีวันนี้เลยว้า
<laughs> งั้นเดี๋ยวน้ำขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย เฮ้ย ไอ้ดอน มึง ไอ้อะไรวะ
ตามมาทำไมลูก
ไอ้ดอน
อึ้งไปเลยละสิ ปิ๊งในความสวยของฉันอีกคนละสิ ยังว่าแหละ ขนาดฉันเห็นตัวเองในกระจกยังหลงรักตัวเองเลย
เฮ้ย
โอ้ ถ้ายังชั่ว ไม่เจ๊งนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
คุณ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
เออ ไม่เป็นไรอะค่ะ ก็เกือบตายอะ
ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ย ไอ้บ้า แม่งทำอย่างนี้กับผู้หญิงสวยได้ไงวะ
หนูก็โทรหาฉันได้ตลอดเวลาเลย